ดูทีวีดีกว่า
ตัวนี้อาจจะอยู่ในหนังผมก็ได้ รู้ไหม
อะไร เดี๋ยวก่อนมันคืออะไรอ่ะ
นี่คือหมวกที่จะอยู่ และราคาหนึ่งบาท
จริงเหรอ
โอเคเข้าใจปะ
อยากซื้อจังเลยอ่ะ
มันอาจจะอยู่ในหนังก็ได้นะเข้าใจปะ
อยากซื้ออ่ะ
หมวกตัวนี้อาจจะอยู่ในหนังผม
โอเค ดูอันอื่นดีกว่า อืม เดี๋ยวก่อน
Don't say yes while watching this video.
อะไรเนี่ย โอ้กระชา โอเค ผมต้องไปนะ โอเค ผม ผมอยากรู้อะ เอาวันนี้ เอ่อ ถ้าเกิดคุณดูที ถ้าเกิดคุณดูทีวี คุณอาจจะเห็น Easter egg ก็ได้ โอเค มาดูต่อกัน เดี๋ยวก่อนไม่ฉันไม่อยากฉันไม่อยากติดอยู่ในโลก